มื้อนี้ มันเฮ็ดโตสวย มันโตมัน เออ สวย สวย เออ อย่ากวนแม่ แม่ตีเด้อนี่ นั่นอีกแล้ว ยกขาลงมันโป้ เบิ่งมันมานอนให้เฮาเกามัน พุ้นน่ะ มันโป้ลูก เออ เสื้อก็บ่ได้ใส่ให้ เพราะว่าอ้วนแฮง บ่มีตัวใดใส่ได้แล้ว ก็สิไปหาเสื้อตัวใหม่มาแบบเป็นผ้ายืด เพราะว่ามันใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ หน้ามัน หน้าตาที่แท้จริงของมัน ตอนเอามามันตัวน้อยๆ หนึ่ง ส่ำขวดน้ำปลานี่ 2 เดือนตะกี้ นี่ เอ้า มันฮู้ว่าเฮาเว้าให้มัน มันเขิน เขินละนอน นั่น ขาเพิ่นนอน ขาเพิ่นสิขัดกันจั่งซี้ตลอด อีอ้วน มันมานอนงะงางให้เฮาเกาเบิ่งแหน่ โอ้ย อะ นั่งลงดีๆ มันโป้ลูก มานอนปาปิให้เกาวะนี่แหม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มื้อนี้เจ้านายมันสิมา พุ้นน่ะ เจ้านายมันสิมา ตี นี่แม่ตีเบิ่ง โอ้ หน้าน้อยๆ นี่แหม เอา แข้วมันเฮ็ดปากสิเบี้ยวๆ ข้างหนึ่ง มันเครียด มันเครียดให้เฮา มันเฮ็ดปากเบี้ยวๆ แหม เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ มันปากเบี้ยว คันมันเฮ็ดปากสิเบี้ยวๆ คือมันเครียด มันเครียดให้เฮา เอา เบิ่งหน้ามัน มันเครียด มันเข้ามุมแล้ว แม่ นี่ ให้แม่ตี ให้แม่ตีบ่ เอาออก เอาลง อันมือนั่น เบิ่ง เอาฟาดมัน อีขี้ เอาไม้มาขี้ โอ้ มันคือเป็นจั่งซี้วะ ปะไปเยี่ยว ลุก ลุกขึ้น กระดำ เอาอยู่บ่ขนม ขนมบ่ เขาสิซื้อหยังมาฝาก ฮะ ซื้อหยังมาฝากน้อ บอกให้ซื้อสายจูงมา มันสิได้พาย่างนำรอบๆ นี้ แล้วนำมีผู้กลับไปไทมาก็พอสิใส่สายจูงผูกไว้ สายจูงจักสองสายไว้ ถ้าใช้ยามจำเป็น เวลา <coughs> มีการรีโนเวทเฮือน ว่าก็สิว่าจะติดผ้าม่านหม่องนี้ ช่างก็ต้องมาแม่นบ่ล่ะ ก็สิใส่สายจูงผูกไว้หลักเสา บอกให้มันซื้อมา มันก็บ่ซื้อ เฮาก็สั่งในเน็ตบ่เป็น ตอนนี้ก็บ่ทันมีเงินพร้อม บอกยากคือหยังเด้ บักอันนั้นก็ได้ เออ เขาสิซื้อมาให้ดอกสายจูงหมานั่น พุ้นน่ะ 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 ปะ พาออกไปเบิ่งไก่ปะ ไปพาไปเบิ่งไก่ปะ ไปเก็บบักเขียบนำปะ ไปจับไก่นำ ไปเก็บบักเขียบนำปะ บักเขียบสุกแล้วแม่เห็นว่าหั่นปะ ลูก ลูกมาอ่อน อือฮึ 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 เงยหน้าขึ้นแน่ เงยหน้าขึ้นแน่ เงยหน้าขึ้นกัน นอนลงนะแม่ นอนลง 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 อยากนอนตักเฮา นอนลง เออ นอนลง เอเอลง เออ เอเอลง ลูกแม่ผู้งามกว่าหมู่ไปล่ะ ไปเอิ้นอีแคะเด้บัด ขึ้นมามันก็มานั่ง ฮักมันทีหนึ่ง คันบ่ฮักมันทีหนึ่งมันโวยวาย คือมื้อวาน ตัวเตี้ยๆ บ่มาเด้มื้อนี้ คันตัวเตี้ยๆ บ่มามันก็บ่โวยวาย คันตัวเตี้ยๆ มามันอิจฉาเขาแล้วมันก็เกาตัวเอง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตื่นมาก็ข้าวก็ไม่กิน มานั่งให้เกา ดูหน้าดิ ดู เอา ไม่ได้รักหรอก ไม่รัก โอ้ย ไม่รัก โอ้ คันว่าบ่ฮัก เอาเกาลงไป เกาไปเรื่อยๆ เกา มื้อนี้เจ้านายมันสิมาเด้มื้อนี้ เจ้านายมันไลน์มาว่ามื้อนี้สิมา เพราะว่าหยุด 4 มื้อเนาะ วันหยุด แกล้งเขา เขาสิถ่ายคลิปเนาะชีเนาะ อีชีมันเป็นเด็กดี ผู้ใดสวย เออ น่ารักทั้งสองตัว อย่าไปแกล้งเขา เขาสิถ่ายคลิปเนาะชีเนาะ อีชีมันเป็นเด็กดีกระดอกกระเดี้ย อาจีมันคือปังๆ บ่ลูก อาจีน่ารักจัง อาจีน่ารัก เอ้ย ตีน่ารักเหรอ ตีลูกรัก เออ ไม่ได้ มันอิจฉาเว้ยตี ถ้าใครอิจฉาน่ารักกว่ามัน เออ ไอ้อ้วนน่ารัก อ้วนนั่งลง อ้วนนั่งลง มันอิจฉา นั่งลง นั่งลง แม่ถ่ายคลิปให้เร็ว อ้วนนั่งลง เออ อ้วนก็น่ารัก มีแต่เกากับเกา ไปกัน ไปก่อน บ่ฮักหรอก ไปหาหมาใหม่ ตัวจ่อยๆ กัน เอาไปดมดากเขา เอา เอา ไปดม เอา เขิน เอา ไปละ เอ้ย เป็นตาซังอีหลีวะ บ่ได้ธรรมดาเด้นะ หมุนหมอน คุนนู๋พุ้นนะ อู้ย เหม็น ขนกะโลน ไปแล้วนะ ไปละ มันเฮ็ดโตคือคน ที่ว่ามันเป็นหยัง มันเป็นตาฮัก มันคือคน มันบ่ได้คือหมา อะ เขิน เอ้ย ตีน่ารักเหรอ ตีลูกรัก เออ ไม่ได้ มันอิจฉาเว้ยตี ถ้าใครอิจฉาน่ารักกว่ามัน เออ ไอ้อ้วนน่ารัก อ้วนนั่งลง อ้วนนั่งลง มันอิจฉา นั่งลง นั่งลง แม่ถ่ายคลิปให้เร็ว อ้วนนั่งลง เออ อ้วนก็น่ารัก มีแต่เกากับเกา ผู้ใดสวย เออ น่ารักทั้งสองตัว อย่าไปแกล้งเขา เขาสิถ่ายคลิปเนาะชีเนาะ อีชีมันเป็นเด็กดีกระดอกกระเดี้ย อาจีมันคือปังๆ บ่ลูก อาจีน่ารักจัง อาจีน่ารัก วันนี้อากาศก็เย็นเนาะ นี่มาเบิ่ง นอนหมุนหมอนเด้พี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเด้ คนแหม คือเฮ็ดโตคือคนเขาทุกมื้อทุกมื้อแหมพี่น้องเบิ่ง นะ ต้องมีหมอน มีหยัง เฮ็ดเป็นอัน เป็นคนแหม เป็นผู้หญิงอ้วนแหม โตอ้วนๆ ตุ๊ปุ๊ หมุนหมอนแหม บ่ได้จัดฉากอิหยังเด้นี่ เฮ็ดเอง คันมีหมอนก็คือต้องหมุนหมอน เพราะว่าเป็นคนอยู่ในร่างหมา ผู้ใดผู้นี้มาเกิด สงสัยสิเป็นผู้บ่าวเก่าเฮา มาเกิดเป็นอีบู แล้วเลยมาฮักเฮา ใช่ไหมลูก เออ เบิ่งนะ ให้อีจิหมุนนำแน่ลูก พุ้นตัวนั้น ตัวเตี้ยๆ บ่มีโอกาสได้หมุนแม้แต่หมอนเด้ เพราะว่าละ คือแบบต้องเป็นรองเขาน่ะนะ อันนี้ก็สิเป็นแม่โปนะ จ่าฝูง เบิ่งนอน เบิ่งขา ขาก็เอาขัดกันเด้พุ้นน่ะ อ้วนๆ เตี้ยๆ ขาสั้นๆ บ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเฮ็ด เบิ่งเฮ็ด เฮ็ดโตเขา เบิ่งเฮ็ดคือคนเขาทุกมื้อแหม ขาก็เอาขี่กันไว้จั่งซี้นะ คือผู้เฒ่าเจ้าเฮียนน่ะแหม มันเป็นตาฟาดคือหยังเด้ หัวก็เอาไปหมุนหมอน ขาก็มาขี่กันไว้ ขัดกันไว้ ตัวเตี้ยๆ ก็เป็นนางสนมคนใช้ นั่งติดกันไว้จั่งซั้น ไปก่อนเด้อลูก ไปแล้วนะ ไอ้ไปหาไก่ก่อนดีกว่าเว้ย นอนรออยู่นี่แหละ อีหมูตอน ไปกัน ไปก่อน บ่ฮักดอก ไปหาหมาใหม่ ตัวจ่อยๆ ก่อน เอาไปดมดากเขา เอาไปดม เอาเขิน เอาไปละ เอ้ย เป็นตาซังอีหลีวะ บ่ได้ธรรมดาเด้นะ หมุนหมอน คุนนู๋พุ้นนะ เฮ้ย เหม็น ขนกะโลน ไปแล้วนะ ไปละ มันเฮ็ดโตคือคน ที่ว่ามันเป็นหยัง มันเป็นตาฮัก มันคือคน มันบ่ได้คือหมา อะ เขิน แกล้งเขา เขาสิถ่ายคลิปเนาะชีเนาะ อีชีมันเป็นเด็กดี นั่งรอกินข้าว นั่งรอกินข้าว มานี่ มานั่งรอกินข้าว ส้มตำ ปลาทอด ทอดไก่ ตามมาไหว้พระ วันนี้วันพระ หลบทางตาจะลงมา หลบ อย่าไปข่วนตานะ อีเจ๊ มุกกันน่ะ เบิ้ง มานี่ มาหาแม่ เจ๊ หลบเจ๊ อย่าเด้ มันข่วน
ได้ยังล่ะทีแรก
ทอดปลา ทอดไก่ อยากกินแกงบักหอยไว้ มีแกงบักหอย ขั่วกุ้ง กุ้งบ่ทันใหญ่ แต่มาไหว้พระไง มันมาละบ่ บ่แล้ว บ่ได้เป็นเพื่อนเฟซ เป็นเพื่อน อัน เป็นแต่ในไลน์บ่คอปเตอร์ มา มา กินน้ำกันเร็ว กินน้ำ เออ ฮู้เรื่องเบิดทุกอย่างเด้ บอกให้ว่ากินน้ำก็กินน้ำ บวช อุติมากินน้ำกับพี่บูเร็ว อุติมา มากินน้ำ มันฮู้เรื่องเบิด แต่มันเป็นหมา มันเว้าบ่ได้ มันฮู้เรื่องกว่าคนบางคนอีก เนาะลูกเนาะ เอานั่งลงวันนี้แม่ไปเอาข้าวหมามาให้ นั่งลง เดี๋ยวแม่ทำให้นั่น บอกจามิดมาแล้ว มาดูสามิด มาดูสามิด นั่งยอง กินข้าวแห้งไปก่อน นะ นั่น นั่น ไปกินแมงวันมาพี่น้อง นั่งลง นี่มาดูบักชะมิดนี่ เตี้ยก็บ่ได้ธรรมดาคือกัน เบิ่งเฮ็ดข้าวให้มันก่อน มันควร
ได้หยังล่ะกินแลง
ทอดปลา ทอด คือไปนั่งจั่งซั้น ฮะ คือไปนั่งเป็นเจ้าหญิงแท้ย้อนจั่งซั้น แค่ คือบ่มานั่งพัดลมนำแม่ ย้านเขาตี เอ้ย นั่งว่าแม่นนางงามพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ เฮ็ดสมอยอยู่เบิ่งขาเพิ่นพุ้น เอาเขิน เอานอนก็เจ้า เอา นอนล่ะเด้พี่น้อง เอานอนนอน นี่นอนแล้ว จักหน่อยมันก็ลุกมาเยี่ยว มันไปเยี่ยวแล้วว่าหั่น ยักษ์ใหญ่